หาเรือกระมงแตงโมแตงโมโดดีดงดดีดงดีดงแล้วมาแตงโมตุงลงทุงลงทงเด่นโตจีจงเมื่อเห็น
อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบินวันนี้
ควรซื้อตู้เย็นเพิ่มวะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วว่ามันดูวันยังไงวะ
ซื้อตู้เย็นเพิ่ม
วันนี้วันที่ 3
เย้วันที่3แล้วเรามีตังติดตัวในธนาคารอยู่85ดอลนะครับทำความสะอาดกระจกดิไอ้เหี้ยพันลงค่าพันลงจะได้ขึ้นรถมาละ
ไปเยอะแล้ว
โอ้โห30ลิตรจะอ้วกมาคันแรกก็30เลยโอ้โหตอนนี้เหลือ25แล้วน่าดูคันนู้นดิคันหลังมึงอะเหลือ3ลิตรคันต่อไปกี่ลิตรเนี่ย
ไปเติมเลยไป
ไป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 เติมไปเติมไปเติมไปเติม
วิ่งไปเติมเลยไป
น่าไปเติม
วิ่งไปเติมก็ได้
หน้าที่มึงอะกูเด็กเด็กปั๊มน้ำมันกี่ลิตรครับพี่ โอ้โห29น่าขอเติมหนักๆเลยเพื่อนสวย
ไป 50 ลิตร
ทำดี
แคชเชียร์กูไม่ได้ออกจากโต๊ะหรอกแต่มึงรอคิวกันเลย
จริง หัวหมุนไหนตอน
ผมเปิดตอนไปกินก็เยอะไปนอนด้วยเฮียค่าจากค่าต่าง
<laughs> มึงว่าเราจะพอประมาณเหลือ23ลิตรเนี่ย
อ๋อ
วันนี้เติมกันหัวหมุนเลยแหละ
เราเข้ามาเรื่อยๆเราเข้าเรื่อย
ตังเราเข้าเรื่อยๆต้องการ5ลิตรโอเคคันเล็กต้องการน้อยน้ำมันเหลือ18ลิตรทำความสะอาดด้วยมึงไงไอ้เหี้ย
อากาศร้อนนะ แบงค์
ๆจนไม่เยอะซื้ออะไร
น้ำมัน
น้ำมัน 100ลิตรอะ
แป๊บนึงพี่
เดี๋ยวไปกูเองโหวตยังไง
ไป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 
กดสถานีเหรอไปทำความสะอาดดิมึงอ่ะอย่าหลุดตำแหน่งดิวะ8ลิตรครับพี่ เราเติมมา100ลิตรใช่ปะ
เออ
เออ
อย่างดี ลูกค้าครับกี่ลิตรครับโอ้24นี่ครับพี่24ลิตรครับ ไปดีมาดีครับคุณลูกค้าผมขอติดรถไปด้วย ติดไปไม่ได้วาร์ปหายไปก่อน คันนี้ต้องการ15ลิตร15ลิตรนะครับพี่เต็มถังนะ15ลิตรนี่เต็มถังปะวะ คันนี้เติมนานยังเลย เราควรมีปั๊มที่4ได้แล้วนะ <laughs> ตังเรามันขึ้นหลักรอขึ้น200ก่อนก็ได้เนาะทำงานให้มันขยันขันแข็งเลยดีวะ
ซื้อมา ตู้
กูมาเช็ด
เฮ้ยทำอย่างนี้คือเหี้ย
เย็นแล้วก็ที่ใส่อาหาร
กระจกเอาค่ารปภ ยังไงน้องน้องเป็นคนในร้านนะน้องเอาเลยกูเป็นคนอยู่นอกร้านอะเติมน้ำมันอย่างเดียวผู้จัดการชอบสุงสิงกับคน
ซื้อละ ซื้อมาละตู้เย็น
ไปนะครับ
เออเราของเดี๋ยวหมดคืนนี้ผมจะเอาของแพงมาลงครับ
เฮ้ยเจ้าอะไรมาลงอะ
ผมแพงพี่เกียร์ก็ได้มันราคาแพงได้ราคาดี
ไอติมปะล่ะ
จิมอะน่าสนอยู่
น้ำมันหมดครับเติมไม่ที
ไปเติม คน
เติมน้ำมันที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 
ไม่ถูกเลยไม่เป็นไร
ไม่ได้พักหรอก
โหวตอะไรวะ
100 ลิตรอะ
ก็กดใช้เงินบริษัทไปดีเฮียจะได้จบๆไปเติมพลังงานก่อน
ไม่ต้องโอน
จำเป็น อย่างกูเนี่ยวิ่งไกล
อดทนดิเฮ้ย
ซื้อที่อะไรอ่ะ คันนู้นเติมเสร็จแล้วคันนู้นมาจอดแล้วเอาเลยพี่ตะเข้าจอดเลยพี่เอากี่ลิตรครับพี่ โอเค10 ลิตรนะพี่ มีทิปให้ผมไหมขอสักเล็กน้อย ทิป31 บาท
น่าจะช่วยผมก็ได้
ช่วยแคชเชียร์หน่อย แคชเชียร์ไม่ไหวแล้ว
หัวหมุนอยู่เนี่ยกูไม่รู้ว่าอะไรหมดบ้างเนี่ย
มาไว้ก่อนพี่ค่อยมาเติมทีหลังใหญ่เยี่ยนี่ก่อน
ไปเลยพี่ไปเลยพี่เนี่ยระหว่างมันคิดตังค์อ่ะมันก็ไปเติมดิ รถจะได้ไม่มาจอดเพิ่มน้องจะได้ไม่เหนื่อยไม่มีคนมาซื้อเพิ่มหรอวะ 10 ลิตรหรือเปล่าตะกี้มองไม่เห็นคนรถมาจอดเรื่อยๆเลยวะน้อง สถานีปิดแล้ว
อืมเออปิดแล้วญาติ
กูว่าเราควรมีปั๊มอีกอัน
คนไทยใช่ไหม
กูว่าเราควรมีปั๊มอีกอันทีนี้น้องก็จะหัวหมุนเลย
เอาดิพี่เอา
เอาเลยนะ เรียบร้อยตอนนี้ปั๊มเราสมบูรณ์แบบแล้วมีกำไร94เฮ้ยพี่ว่าพรุ่งนี้กำไรขึ้นหลักร้อยแน่เลยวะเปิดแล้วครับอุ้ยคันแรกมา โอ้23 ลิตร เชิญครับเชิญกูว่าวันนี้กำไรเราขึ้นหลักร้อยแน่เลยวะน้องรักตังเราต้องขึ้นหลักร้อยช่วยเติมน้ำมันคืออะไรวะ เติมไวเหรอไวขึ้นเหรอน่าจะใช่
พี่นาฏมา อย่าเพิ่งหยุดเติมสต็อกก่อนมาช่วยผมคิดเงินเอาไปแคชเชียร์ผมดีกว่า
ไปไปไป
ไม่ทันแล้ว
ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งหน่อยเร็ว
ไม่ทันไม่ทันริ้วเลยเจ๊มาก่อนแล้วค่อยมากวาดขยะไปรอคิดเงินเลย
คันไหนมาเติมเนี่ยโอ้โห50 ลิตร สัตว์หมดตูดน้ำมันหมดน้ำมันเหลือ4 ลิตรครับ เดี๋ยวกูไปโหวตน้ำมันก่อน โอเคซื้อได้เลยรู้สึกดีจังเลยเวลาเห็นลูกค้าเดินเข้าร้านเรา level up เลย
ถ้าเติมเงินมาถึง100ถือว่าจบภารกิจ
ใช่โหตอนนี้ในร้านพี่ว่าน่าจะขึ้นหลักร้อยอ่ะแบบหลักร้อยอ่ะ200ด้วยซ้ำเผลอๆหลักร้อยตังค์แค่นี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกถ้าเราทำจริงๆว่าจะ <laughs> รุ่งเรืองขนาดนี้พอ
เรือกันก็ดี
จริง ขายน้ำมันรวยแต่มันต้องอดทนเดี๋ยวกูไปซื้อน้ำมันก่อน100 ลิตรน้ำมันหมดแล้วรถเติมเยอะเกินเพราะลูกค้าเรามันเยอะตังค์เรามันเหลืออยู่แล้วทำความสะอาดด้วยนะยังไม่ได้เติมเลยพี่รีบไปไหน จัดเลยครับจัดเลยครับ
ไอ้เหี้ยนมในตู้เย็นหมดแล้ว
จัดเลยครับจัดเลยครับ
เดี๋ยวหัวชี้หัว
ทำ ไม่ทำไปแม่ง
ผมจะไปนอนแล้ว
พลังงานหมดเลยสัส
จริง ดึกแล้วจบวันนี้เราก็ออกละเมื่อกี้ว่ามันจะ save ให้เราอยู่ปะ
กำไรน่าจะทะลุเป้าหมายแล้วเนี่ย
ไม่
ไม่จริงอะ เราทำทั้งหมดเพื่ออะไรวะ เพื่อให้มันลบไฟล์เราเพื่อให้มันลบธุรกิจเรา
เพื่อให้เงินมันได้100ไอ้เหี้ยไม่บอกนวดเซเว่นไอ้สัตว์เข้ากันไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เออ
ยิ่งกว่าเซเว่น
ดึก
กูว่า
ไอ้เหี้ย
แล้วเนี่ย
ถ้าเราซื้อไอ้เหี้ยที่จอดรถข้างๆอ่ะกูว่าน่าจะเยอะกว่านี้
โลเพเป็นพนักงานเซเว่นไอ้เหี้ยไปอู้งานสักพักหนึ่ง
เฮ้ยพลังงานหมดพลังงานหมดพลังงานจนแต่หลักร้อยปลดล็อก achievement แล้วเราก็จะไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีกเลย <laughs> ไม่ถ้าเราออก game มันก็ต้องเริ่มใหม่ไม่ใช่
โอ้
เราต้องรอมันคิดยอด
เรามาคิดยอดก่อนค่อยออก
หัวยอด 200
กูว่า 200แน่เลยตังเราแม่งเยอะมากอะบอกแล้วไอ้เหี้ยถ้าซื้อน้ำมันสี่คือจบเลยเรียบร้อยครับลูกค้าคนสุดท้าย
ว่า
เย้
รอ
เออกำไร 189
189บาทปลดล็อก achievement วันที่ 5
ไอ้เหี้ยทะลุจาก90มาเป็น189เลยว่ะไอ้สัส
เชี่ยรวยรวยไวมากอะฟื้นไวมากอะ
ไปไปละไปละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแยกย้ายกันนอน
ย้ายย้าย
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็เดินกดติดตามให้กับ Catty TV ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปหน้าจะเล่น game อะไรก็ติดตามนะฮะโอเคบ๊ายบายเจอกันครับจุ๊บจุ๊บ